อย่าลืม subscribe กันด้วยนะครับ
จัดมาครับจัดมามึงนี่แหละมึงนี่แหละโอ้ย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 ทาหลอดสัตว์ทาหลอดเอาว่าบวกกูว่าเอากูว่าเอามาดิมาดิมาดิ เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมด้วยฮะสำหรับเข้าสู่เกม Hon อีกเช่นเคยนะจ๊ะ นี่มาเล่นอ่ะวิน Vindicator ใน skin ของอะไรวะเนี่ย ทัตสึยุหรือวะทัตสึโยะ <laughs> ซึ่งมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรนะ พี่น้องในโรงเรียนปริศนามหาเวทอะไรไม่รู้กูจำไม่ได้เหมือนกัน ดูสนุกสนุกเลยนะไปดูกันได้นะ <laughs> อย่าลืมไปดูกันด้วยนะจ๊ะ ออกแม่งอย่างนี้แหละออกของแม่งอย่างนี้แหละ ใครที่ยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ที่ช่องด้วยนะครับกราบขอบคุณมากเลยนะฮะ โอ้มึงพูดมากอย่างนั้นแล้วก็ อะไรนะ ขอขอบคุณ mod ดีๆนะครับแล้วก็ <coughs> ใครที่จะเล่นด้วยก็เม้นชื่อในเกมเลยนะวันนี้ก็อยู่ใน นี่ก็วันศุกร์หรรษาก็มาเล่นในมิดวอลดีกว่ามาชิวๆกันในมิดวอลดีกว่า <laughs> หลังจากที่หัวร้อนมา สี่วันที่พากูหัวร้อนมาหลายรอบแล้ว ตีครับตี เปลี่ยนแค่ skill สามนะอย่าลืมนะ skill สามเปลี่ยนเฉยๆไม่ยังไงไม่ยังไง <laughs> เออมึงเดินไปทำไมล่ะเพื่อนเออมึงก็โดนใบสิสัตว์มึงก็ตายไปเดโวตายไปเดโวเอา first blood ด้วยกูยังไงต่อว่า double ว่า
เสื่อม
เอาว่าเอาว่า
เอาเอาเอาผมเป็นแท้งให้ผมเป็นแท้งให้
ตายไปสัตว์ตายผมไม่โดนนี่ฮะ
กูมีทีมกูมี Riftwalker กูไม่กลัวครับ
<laughs>
ผม combo Riftwalker ได้
ยังไงว่า combo ยังไงกูไม่เข้าใจจริง เดี๋ยวก็ตายไอ้แข็งไอ้สัตว์แข็งบิน หลบได้แล้วหลบ skill ได้ เอาเนี่ยเอาพลังเวทกูไปนี่ไง
กระตุกแปลกๆ
เน็ตกากก็เปล่า
ไม่เกี่ยวที่เน็ตเราไม่เกี่ยวที่เน็ต
เน็ตกากก็เปล่า
ไม่ไม่ไม่
เล่นกันยาวๆนะมิดบอลนะฮะ เอาเดโวอย่าดึงกู ไม่โดนหรอกเดโว ไอ้น่าจะ up skill นี่มาด้วยว่ะ skill สองเนี่ย
ระวังโดนดึงฟิน
กูเนี่ยจะโดน
大物ぶっていた化けの皮が剥がれている。余計なリスクを負う必要はない。安全確実に始末しろ。
แม่งดึงอะไรของมันวะ ดึงอะไรของมันวะ พิมพ์ไปดิ
余計なリスクを負う必要はない。
<laughs>
安全確実に始末しろ。分かった。
เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นสัตว์ใจเย็นใจเย็น
ไอ้ฟินยิงฟรีให้ผมได้อะผมก็ฮะผมก็สุดสตองได้นะ
เออยังไงก็แล้วแต่เพื่อนเอาจัดไปเพื่อน กูอยู่ไหนวะเนี่ย
มีแต่ตัวตีคีทั้งนั้นเลยเว้ย
<laughs>
ชาโดว์เบดแพ้คีนะบอกให้ จริงแพ้คีกับแพ้ฟิต
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูสั่งมันตีเพื่อนนั่นเอง
เออเอาเลยเพื่อนเอาเลย ไอ้แข็งไอ้สัตว์แข็ง เอาเปล่าเอากูเปล่า เมื่อไหร่กูจะเวลห้าวะ
กูมันตัวเราอยู่แล้ว
เมื่อไหร่กูจะเวลห้ากูจะได้อัพท่าท่าสองเนี่ย มาอัพมาสัตว์อัพมาอัพมากว่านี้เอามาเอาอินมาเอาใบเอาเอาใบใบใบ แข็งเดี๋ยวมึงก็โดนเดี๋ยวมึงก็โดนแข็งไอ้สัตว์
อื้อหือยิงเพื่อนโคตรเจ็บเลย
เอ้ยมันกดยังไงวะ กดคลิกขวา กด
ก็แต่เคนมันปรับใหม่ไง
สองทีไม่ได้เหรอวะ ปรับยังไงวะ
เพื่อเพื่อนพอดีสัตว์แป๊บ
เดี๋ยวก่อนมึงใจเย็นมึงใจเย็นเลวานอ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 
เป็นไรกูก็เนี่ย
มันออกอะไรบ้างบ้างวะเนี่ยออกเอลเดอร์ด้วยวะเห็นคนอื่นเขาออกกันอะเอลเดอร์มา
สัตว์พี่มันโหดไม่เอา เอา
อ้าวเหี้ยโดนแล้วไอสัตว์โดนแล้ว เข้าไม่ทันว่ะ มัวแต่
แมปมืดโดดไม่ได้
มัวแต่โม้อยู่เหี้ยแม่งไปไหนไม่เป็นเลย
หวยฟินตัวโหดไม่เอาแม่งเล่นตะกู
อีทาลอตเนี่ยอีเวน เดโวดึงโดนยังเดโวฮัลโหล ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบายครับบายครับสกิลบายจังหวะนี้ อ้าวทำไมมันตีเองวะทำไมมันตีได้วะนี่ไงนี่ไงตายไป วินดี้มาว่ะวินดี้มาว่ะ <laughs> มาครับมามาใบแล้วใบแล้วเพื่อนใบแล้วจังหวะนี้ยังไงชาโดมึงเอาเดโวดิชาโด <laughs> เห็นเดโวปะเนี่ย ไอ้ห่า ตาย ตายไปจังหวะนี้ตายไป
โหลเบเบ้
อ่ะเอ๊ะใครวะ
ตาย
โดนยังไงจะโดนจังหวะนี้โดนเอาใบไปใบไปไม่สู้วะไม่สู้วะโหอะไรวะ
เรียบร้อยเอาไม่สู้อ่ะ ไม่สู้อ่ะ
ดูดิไม่มีกี่คน
หวยแข็ง แข็งแบบไหนวะ
ไม่มีกี่คนดิ
<laughs>
เนี่ยถ้าอยู่ทุกคนนี่คือโดดใส่เลยนะเนี่ย
อย่าอย่าอย่า
เนี่ยลงมาลงมาเดี๋ยวเร็วลงมา
เอาดิเพื่อนจัดไปเพื่อน
เนี่ย
เออ
ป่วยปล่อยกูตีคนเดียวอีกแล้ว
เอาเดโวไอสัตว์เดโวมั่วแล้วมึงมั่วแล้ว เอ้ยปิดเอ้ยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใครยิงกู
ได้ตัวหนึ่งแล้วกลับเลย
ใครยิงกูวะ มาทำไมล่ะไอสัตว์มาทำไมมาทำไมมาทำไม มาทำไมเอ้ยเอ้ยบายครับบายไปว่ะนี้บายไปไทยแลนด์ไปว่ะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อน skill นี้ skill นี้ มีอะไรใช้ไปครับมีอะไรใช้ไป เอ้ยใครวะใครวะน่ะ ลิฟลิฟวอลเกอร์ยังไง skill กูเบาจังวะ อัพแม่งหน้านี้แหละนำ
ชาลอตนี่เหมือนกับเป็นผี
มาครับมามามาเอ้ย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 ใครใครเลวานอเลวานอเลวานอเจอยืนซอยไอ้แข็งไอ้
กูไม่คิดว่ามันจะดึงกูเฮีย
ไหนป้อมไว้
สัตว์แข็งแข็ง
ไอ้นี่มันหลอย
เอาแข็งไอ้เหี้ยแข็งเนี่ย ไปไหนไอ้สัตว์จะไปไหน <laughs> เออ อย่าเดโวอย่าดึงกูนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเดโว <laughs> เฮ้ยเลวานอมาว่ะถอยก่อน เออผมใจมากเพื่อนกูไปแล้ว
เอา
จัดมาครับจัดมาวันนี้ตายไปตายไปตายไปแข็งมึงไปไปไหนแข็ง
มาเอามานามาเอามานา
ไหนเรามานะ อ๋อออกรีวานามาว่ะนึกว่าชาโดออกรีวานาไอ้ห่า ตีครับตีตีตีทาลอดทาลอดทาลอด
มาอีชาลอตเนี่ย
อะไรอะไรมึงจะไปไหนมึงกด skill เหรอเอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นอย่าเออฟินซูมไปเพื่อน
ไม่ตาย
จัดไปเพื่อนจัดไปว่านี้จัดไปยังไงครับยังไงยังไง เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันมาว่ะมันมาว่ะเอ้ยมันมาว่ะไอสัตว์
มามามาผมรับไปแล้วเนี่ยมา
เอาไม่มา
มาว่ะ มาว่ะมาว่ะเอลเดอร์ไปเอลเดอร์ไป เดี๋ยวก่อนเดโวเดโวมึงนี่เอานี่ไปเอานี่ไปเดโว กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหนทาลอดทาลอดตีเพื่อนกูเหรอตีเพื่อนกูเหรอตีสดครับตีสด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยใครวะไอสัตว์กูรัดว่ะเฮ้ยกูรัดได้ว่ะ
กันไว้กันไว้
โอ้มาว่ะมาว่ะไอสัตว์มาว่ะใบครับใบว่ะนี้ใบ
โดนล่อ เฮ้ยโหดไป
ใบหมดใบหมดโดดมาไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตัวเดียว
เดี๋ยวเดียว
เฮ้ยกูเฮ้ยกูอยู่เนี่ยกูโดนอยู่เนี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้แข็งไอ้ห่า
ไอ้ไอ้แข็ง
เออตีบ้านไปเพื่อน เอาว่ะไอสัตว์เอาว่ะเอาว่ะมาว่ะมาว่ะมาดับออกซอยซอยซอยในนี่กูซอยในวงเวทกูเป็นไงล่ะ <laughs> ซอยในวงเวทกูเหรอกูไล่นะจังหวะนี้ไล่ต้องไล่ถึงที่สุดเออ
เยี่ยม
เอาป้อมหน่อยเพื่อน จีจีไปคอนไปจังหวะนี้ เร็วเลยรีบคอนเลย กูจะ เอาซอยซอยเอ้ยกูได้แล้วโลบล็อก ออกโลบล็อกตอนสิบเก้านาที
โอ้ยแข้งนู้นจะแน่แต่เดินมาหาย
มาว่ะไอสัตว์มาว่ะมาว่ะมาว่ะ เอาเอาเอาไปไหนวะ เดโวเดโวเอาเดโวเดโว
แม่งบินมากินคนเดียว
Hon แน่นอน
คอนไหม คอนดิ โดนไอสัตว์โดนโดนเอา เอาพลังเวทไปพลังเวทนี้ไป
คนมันปิดตำนานกูอะไอ้สัตว์
เอา ไอสัตว์เอ้ยแข็ง ไหนไหนอยู่ไหน
ไหนขึ้นบ้าน
เอาเอาบ้านดีกว่าเฮ้ยเอาบ้านดีกว่าป่ะ เอาป้อมก่อนดีกว่าป่ะ
มาดิดึงลงมาให้มาดิ มาดิไปมาลงมาแล้ว
เอาเยเดโวเวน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  อ๋อเอ้ยเอ้ยกูตาย เดี๋ยว เออกูรอดอยู่เว้ย จัดมาครับจัดมามึงนี่แหละมึงนี่แหละโอ้ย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 ทาหลอดสัตว์ทาหลอดเอาว่าบวกกูว่าเอากูว่าเอามาดิมาดิมาดิ
มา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 ดิเร็ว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 
เอ้ยเดี๋ยวกูกลับก่อนเดี๋ยวกูมาใหม่ ไปเอ็นดีกว่าเพื่อนเอ็นดีกว่ากูว่าเอ็นดีกว่า เอ็นดีกว่าเอ็นดีกว่าจบแล้วแหละ เอ็งจะโหดไปไหนวะ จบเลยจบเลยนะ เอาจบก็จบเดี๋ยวกูก็ซอยไปเลยจังหวะนี้
อ๋อ
ซอยซอยเอ้ยเอ้ยมาว่ะไอสัตว์มาว่ะมาว่ะเอาหน่อยเอาหน่อย
skill อยู่ไหนวะ
เอาหน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยอยู่ไหนเออ อ่า
ด่ากันเองแล้ว
รับถ้าชอบถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ
California dreaming about you.